ไม่ต้องเดือดร้อนแล้ว ไม่ต้องเป็นทุกข์เป็นร้อนอะไรอีกแล้ว ไม่ทุกข์กายทุกข์ใจแล้ว ขอให้สงบสงบหน่อยนะ อีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะสวดมนต์อธิษฐานจิตให้พระคุ้มครองให้อยู่ดีมีสุขตลอดอายุไขไม่เจ็บไม่ป่วย ทุกโศกโรคภัยโรคหาโรคระบาด อันตรายจากดินน้ำไฟลมทุกภัยอันตรายอุบัติเหตุเพศภัยศาสตราวุธทั้งหลายไม่ทิ่มไม่แทงไม่เบียดเบียนแล้ว สงบลงแล้วอ้าว ผู้ตัวแทนผู้มีบุญทั้งหลายที่จะมาปล่อยชีวิตสัตว์ให้รอดพ้นจากความตายมาพร้อมกันแล้ว ทั้งที่ยังไม่มาก็ดีส่งใจมาก็ดีโมทนาสาธุก็ดี เบาๆหน่อยนะ ดีใจเหรออ้าว นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาไวหน่อยเพราะเดี๋ยวเขาจะได้ ไปอยู่บ่อน้ำเย็นๆ ถูกขังถูกกักถูกขังมานาน ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายชีวิตสัตว์เหล่านี้ให้รอดพ้นจากความตายให้รอดพ้นจากที่คุมขังทุกโศกโรคโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายโรคหาโรคระบาดความคับแค้นคับอกคับใจทุกกายทุกใจทั้งหลายความไม่สบายกายไม่สบายเนื้อไม่สบายตัว โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายโรคหาโรคระบาดสิ่งชั่วและอปีจารายทั้งหลายที่จะเกาะกินร่างกายขอให้วินาศสิ้นไปให้หมด ด้วยพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพและด้วยบุญแห่งอันมีฤทธิ์มากนี้ขอความคล่องตัวในความเป็นอยู่ความอยู่ดีมีสุขฐานะสูงใหญ่ยิ่งยิ่งขึ้นจงมาบังเกิดแก่ข้าพเจ้าจะได้พบกับความทุกข์ยากทุกข์กายทุกข์ใจวิตกกังวลใดๆทั้งสิ้นอีกเลย คนอื่นเขาทุกข์อย่างไรก็เรื่องของเขาแต่ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายอยู่ดีมีสุขคล่องตัวในความเป็นอยู่สบายๆ ให้ฐานะสูงใหญ่ยิ่งยิ่งขึ้นไปให้ทั้งครอบครัวทุกรูปทุกนามทั้งที่โมทนาและ มีส่วนร่วมทุกท่านทุกสุขจงประการเถิดข้าปล่อยเจ้าเจ้าก็จงปล่อยข้าให้พ้นจากทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย ให้พ้นจากที่คุมขังให้พ้นจากภัยอันตรายทุกข์คับอกคับใจทั้งหลายทุกโศกโรคภัยทั้งหลายศาสตราวุธทั้งหลายเคมีรังสีทั้งหลายดินน้ำไฟลมทั้งหลายอย่าว่าเป็นอันตรายแก่ข้าพเจ้าเลย สาธุสาธุสาธุ ปล่อยได้อันนั้นเขาคุยกัน เขาชอบคุยกันที่นี่เพราะว่ายามพวกเป็นยามพวกยามเฝ้าเขาจะเป็นแบบนี้ อ้าวสาธุสาธุไปอยู่ดีมีสุขนะบุญรักษาพระคุ้มครองตลอดอายุขัยโอ้ตัวใหญ่นั่นนะโอ้ยชุดนี้2 ตัวโลแล้ว2 ตัวโลแล้วเนี่ย ตัวขนาดนี้เนี่ย ตัวใหญ่ๆนะอย่าเพิ่งดีดน้ำนะ อย่าเพิ่งดีดน้ำออกมาอ้าวเร็วๆ ไอ้โอ้ยตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย ชุดนี้ชุดใหญ่มาก ตัวยิ่งใหญ่ยิ่งอายุมากยิ่งกลัวตายสาธุสาธุสาธุ มีแต่คนอายุมากอะกลัวตายสาเด็กมันไม่กลัวตายหรอกขี่รถเร็วๆทำอะไรมันก็ไม่กลัวไม่ได้นึกแต่คนอายุมากโอ้โห โอ้ยดีใจดีใจรอดตายหมดแล้วไม่เจ็บไม่จุกไม่ป่วยแล้วนะหายเจ็บหายป่วยทุกโศกโรคภัยโรคหาโรคระบาดวินาศสิ้น ภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงอุบัติเหตุเพศภัยศาสตราวุธทั้งหลายเครื่องดักเครื่องแทงให้อย่าได้มาทำอันตรายให้อยู่ดีมีสุขตลอดอายุขัยณสระบัวแก้วแห่งนี้ ใจเย็นเย็นเย็นเอาอาหารให้เขาหน่อยปล่อยแล้วให้มีอาหารการกินหน่อยอ้าวเร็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 ว คุณแก้วคุณแหวนคุณเงินคุณทองคุณโชคคุณลาภคุณวาสนาคุณบารมี คุณยศถาบรรดาศักดิ์คุณเฮงเฮงรวยรวยมาเร็วมาเร็วมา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 เร็วได้ยินเสียงแล้วมากันให้หมดเร็ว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 โอ้ยมาแล้วหนุนไกลๆก็มาแล้วว่ายน้ำมานั่นน่ะตีน้ำมาแล้วสาธุสาธุมาอยู่ดีมีสุข มีอาหารการกินพร้อมสระลึก7 เมตรน้ำเย็นสบาย กว้างยาว50 เมตร สาธุสาธุขอทุกท่านจงโมทนาสาธุการมีส่วนแห่งบุญอันมีฤทธิ์มากนี้โดยทั่วรูปทั่วนามทุกท่านทุกท่านทุกทุกท่านทุกตัวคนเทินสาธุสาธุสาธุ
มุทิตาอุเบกขา บารมีสัมปัน โน อิติปิโส ภะคะวา ขันติปารมีสัมปันโน ขันติปารมีสัมปันโน ขันติปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา บารมีสัมปัน โน อิติปิโส ภะคะวา สัจจะปารมีสัมปันโน สัจจะอุปปารมีสัมปันโน สัจจะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา บารมีสัมปัน โน อิติปิโส ภะคะวา Adhiṭṭhāna pāramī sampanno, adhiṭṭhāna upapāramī sampanno.